สำหรับคันนี้นะคะ Toyota Commuter ปี สองพันสิบหก เครื่อง สามพัน เกียร์ธรรมดา รถสวยแต่ง วี ไอ พี เต็มนะคะ ภายนอกออปชั่นครบ ภายในแต่ง V เต็ม เดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะ มีอะไรกันบ้าง ภายนอกนะคะ รอบคันก็จะมีสเกิร์ตนะคะ สเกิร์ตรอบคัน ล้อแม็กครอบกระจกแบบมีไฟ ครอบมีมือเปิดต่างๆนะคะ คันนี้ก็สวยครบจบพร้อมใช้เลย ใครหารถสเปคประมาณนี้นะคะ สวยน่าสนใจมากๆ เดี๋ยวเราไปชมรอบๆคันกันก่อนนะคะ มีสปอยเลอร์ข้างหลังด้วยอันนี้ก็เป็นข้างประตูนะคะ อันนี้ก็เป็นน็อตยังไม่แกะยังไม่ขยับเลยน็อตยังไม่ขยับนะคะ รถเดิมๆ รถสวย รถบางนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีประตูนะคะ หุ้มประตูด้านหน้า มีกันรอยล้อสแตนเลสนะคะ เป็นสแตนเลส อันนี้เป็นล้อแม็กขอบสิบหกนะคะด้านในนะคะ ภายในนะคะ ตกแต่งเรียบร้อยสวยงามนะคะ นี่ก็จะเป็นคอนโซลด้านหลังคนขับ เบาะหนัง เบาะ วี ไอ พี ค่ะเครื่องเล่นนะคะ เป็นจอ สิบ นิ้วนะคะ เป็นเครื่องเล่น Android จอขนาด สิบ นิ้ว นี่ก็จะเป็นทีวีนะคะ ทีวีจอพับขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ มีกล้องด้านหน้าด้วยนะคะ กล้องติดหน้ารถนะคะ แอร์ไมโครบัสนะคะ ระบบแอร์เป็นไมโครบัส อันนี้เรายังไม่ได้เปิดแอร์อะเรากดแอร์หลังก่อน อันนี้ก็แอร์ไมโครบัสทำงานแล้วนะคะ นี่เป็นรีโมท ด้านในนะคะก็จะเป็นเบาะ วี ไอ พี นะคะ เบาะ วี ไอ พี เก้าที่นั่ง แอร์ไมโครบัสนะคะ ระบบแอร์เป็นไมโครบัส อันนี้ก็เป็นหลังคา วี ไอ พี คันนี้ก็แต่งครบจบพร้อมใช้นะคะ วี ไอ พี เต็มคัน ประตูก็จะเป็นประตูดูดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ เปิดประตูท้ายขึ้นมานะคะ เราก็จะมาเจอตู้ซับ อันนี้จะเป็นตู้ซับ ลำโพงซับขนาด สิบ นิ้วนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นเบาะแบบผ่าแยกนะคะ แถวสุดท้ายจะเป็นแบบผ่าแยกมีทางออกฉุกเฉินนะคะ อันนี้เรามองจากด้านหลังเข้าไปนะคะ มองจากประตูท้ายเข้าไป หลังคา วี ไอ พี สวยงามค่ะ แอร์ไมโครบัสก็จะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งขวาฝั่งคนขับนะคะ ฝั่งขวาฝั่งคนขับ ด้านนี้นะคะน็อตยังไม่ขยับยังไม่แกะเหมือนกัน คันนี้เลขไมล์วิ่งมาที่ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะคะสำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน เดี๋ยวมาดู belt นะคะ ให้ดู belt belt ปี สองพันสิบหก ตรงรุ่นตรงปีนะคะ belt ปี สองพันสิบหก ตรงรุ่นตรงปี นี่ก็จะเป็นห้องเครื่องนะคะ แผ่นเพจนะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะ แบตเตอรี่ห้องเครื่องต่างๆนะคะ เครื่องสวยเลยลูกค้า เครื่องอยู่ในสภาพดีนะคะ เครื่องเดิม เครื่องยนต์ดีเซล สามพัน นะคะ รุ่นเกียร์ธรรมดาค่ะ มาดูด้านหน้านะคะ รถเดิมๆนะคะ เดิมๆ หน้าเดิม ไม่มีประวัติชนนะคะ รอยอาร์ค มาร์ค น็อตต่างๆนะคะ จุดที่แต้มมาจากโชว์รูมก็ยังอยู่ครบนะคะ สวยเดิม ฝากระโปรงนะคะ น็อตไม่ขยับ น็อตไม่เคยแกะนะคะ ฝากระโปรงแท้ ฝากระโปรงเดิม คันนี้นะคะ รถสวยสภาพดีนะคะ พร้อมใช้สำหรับลูกค้าที่หารถตู้แต่ง วี ไอ พี นะคะ คันนี้ก็เป็นปี สองพันสิบหก เกียร์ธรรมดานะคะ รถสวยแต่งภายในครบจบพร้อมใช้นะคะ คันนี้เลยนะคะ ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ดาวเริ่มต้น สองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่มุมขวานี้เลยนะคะ รถสวยพร้อมใช้นะคะ พลาดไม่ได้นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ